ตัดปีกจมูกต้อง พักฟื้นกี่วันนะครับ แล้วก็กี่วันถึงจะตัดไหมสำหรับของหมอนะครับ หมอก็จะกำหนดให้คนไข้ตัดไหมที่ประมาณ 10 วันนะครับ ตัดเร็วกว่านั้นเนี่ยแผลอาจจะแยกนะครับ ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ตัดประมาณ 10 วัน ช้าที่สุดก็ประมาณ 14 วันนะครับ แผลก็จะแข็งแรงพอไม่แยกนะครับ แล้วก็ต้องพักฟื้นกี่วันจริงๆเนี่ยตัดปีกจมูกไปนะครับ มันก็ไม่ค่อยบวมหรอกแล้วแต่ผิวถ้าอายุมากๆ ผิวนุ่มๆเนี่ยก็อาจจะบวมนิดหน่อยนะครับ เพียงแต่ว่า หมออยากให้คนไข้มีเวลาดูแล แผลใส่ใจแผลนะครับ เพราะว่าหมอจะต้องให้คนไข้ถ่ายรูปส่งทุกวันเพื่อดูแลแผลนะครับ ว่าแผลดีไหมอะไรยังไง มันก็จะป้องกันการเกิดแผลเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้คนไข้มีเวลาพักรักษาตัวนะครับ ประมาณอย่างน้อยประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปทำงานเลย อันนี้ไม่ work นะครับ ก็อยากให้มีเวลายิ่งมีเวลาดูแลตัวเองเยอะยิ่งดี แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสัก 3 วันก็ยังดีนะครับ ก็จะได้ช่วยกันตั้งใจดูแลแผล แล้วก็วันที่3เนี่ยก็จะเป็นวันที่ถ้าบวมก็จะบวมมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ 3 วันนะครับ เป็นเวลาที่เหมาะสม แต่ว่าถ้าได้มากกว่านั้นก็จะดีมากๆนะครับ